เปลี่ยนแนวเปลี่ยนไปงามงามน้องจะสวยประจำแบบผู้มีสไตล์ความหักเมื่อมันไม่โอเคก็จะเทจะเทละไม่หนักหัวใจสวยเลิศเชิดมีสไตล์
อุ้ยบักผิวซุ่มเด็ก ยอดสุดยอด หิวเข่าแม่มันนี่เนาะ ซุ่มเด็กหน่อยซุ่มหนังอยู่ใส่นอ ครัวเถื่อนคักๆเลย ไปก่อนไปหามันก่อนบ้านนี่ หิวหิวหิว อู้ท้องห้องจอกๆกูบ้านกินเข่าอยู่ เซบาย หญิงไทย สุขบ่ปากเดี๋ยวนี้ หิวเข่าแม่
โอ้ยเป็นหยังนัว
ยัง
ยังแก
ยังกิน
โอ้ย
กำลังคั่วกบกำลังคั่วกบ
โอ้ยกบ <laughs> กบโอ้ยกูมัก นี่ล่ะ
เจ้าที่กินแบบไหนเจ้าที่กินแบบไหน
ผัดกบเหรอ
ผัด ผัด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 กบมึงเข้าใจคำว่าผัดกบอยู่บ่
ผัดกบผัดกบอีไทย
ผัดกบ ผัดกบ ไม่ต้องผัดกบบ่
กบนรก
เถื่อน
เออ
เอาแบบเถื่อนเถื่อน
เออ
ได้เลย
มาเจมา
อุ้ยกูมักแต่สิล่ะก้อนสิล่ะ
เอาเลยป่ะ
ทะกระทะ
เอาตั้งกระทะให้เลยเนี่ย
โอ้ย
น้ำมันเท
ติโท
น้ำมันเท
โอ้ย
น้ำมันใส่น้ำมันใส่มึงเห็นมีดกูบ่นี่
บาติโท
ใจเย็นนะใจเย็น ไปทันแล้ว
ไม่เห็นบ่ไทยไม่เห็นบ่
ไม่เห็นแล้ว
เอ้ย
เปิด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 
โอ้ย
ขอโทษจ้ะ
เออมันนวดกูบ่
ตาย
ขอโทษเจ้า
ใส่ไปเลย
เสียไปนะ
ไปไป
ไปเลย เออ
ไปไป
เบิดเลยเบิดเลย
เบิดเบิดมึงเข้าใจคำว่าเบิดบ่
เดือดไหม เอามือกันจุ่มเบิ้ง
จัวจัวไทยจัวกูหิว
กำลังใจเย็นๆเลยโอ้ยจะพากระใจฮอน
เอ๊ะ ความสนอความสนอกูว่าได้นี่
ดังห้างเนี่ยอะไรคือดังขวนหรอวะ
โอ้ย พัดลมฮิตาซี ฮิตา
เอาเลยบ้า ไปผ่อนนี่
อ่ะ สิได้กินอหย่างนอกคือน้ำมันหลายก็ดอก
เอา นี่ครับสวัสดีพี่น้องป้าไปครัวเทือนครับ ผัดกบแบบเทือนเทือนเป็นว่าให้แบบเทือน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  ว้าวง่ายลงทุกคนนี่
เทือนคือเซฟไปแล้วพี่น้อง
มันขาดเนี่ยยังไง
โอ้
ในท้อง2-3 เดือน
เอาขึ้นหน้าตาเจ้าน่ะเซฟไหม
เจ้าสุดกินเหมือนน้ำมัน
โอ้ บ่กินนะจ๊ะน้ำมันเด้อ
มึงกินสวมมากินนะอีละ อีสี
โอ้ยข้าวข้าวข้าวกบข้าวกบ
ไอ้ผู้ข้าวกันเลย โอ้เบิ่นล่ะ
มันคือเบิดหรอวะ
ไลฟ์คลิปไลฟ์แมงสีละทุนกับบ่มีคนกับบ่เบิ่งโอ้ยเบิ่งข่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
เบิร์ดแล้ว เบิร์ดแล้วทุนมึงสิ
คือละ คือ เหลือแต่บักท่านวะกูสิบ่ได้เห็นบักท่านกับสม
ว้าว
เอ๊ะ แซ่บเอ้ย อ่ะ
เสียบซ้ำเด้
ของแท้
เสียบ เสียบปะ
นี่ต้องซี่ต้องซี่ แซ่บบ่แซ่บเนี่ย
ทำไมเถอะข้าว
ข้าวกบข้าวกบ
แซ่บป่ะแซ่บ
โอ้ยมันก็ดังไฟควันโพดอีหาอย่างเลย
ไม่ได้ไอ้มัน เฮามัน ต้องโดนฟื้นแน่เด่นไม่มาต้องได้ไม่เด้ต้นฟื้นเลย
ไม่ อันใดกับบ่แซ่บ
ต้นฟื้น
ตั้งแต่
แซ่บแซ่บแซ่บเว้ย
สุดยอดสุดยอดฮอดทองบาบายังมา
จัวจัวจัว
ฮอดใส่ฮอดพุ่งกูผี
จัวจัวเฮ็ดหยังหั่น
เอ้ย ไหนไหนไหนขอดบ่
โอ้ยจับแม่
โอ๊ย มาก่อนนะเสียไป
เอาวัดเอาวัด
มีวัตถุดิบยังแน่นี่ไทย
นี่ใบตะเภามันใบตะเภา
ใบตะเภา
ใบตะเภา
โอ้
ใบตะเภาทางมาไม่ไหว้
โอ ยโคตรพ่อโคตรแม่ใบตะเภา กูว่าก็หูเย็นนี่ละใบตะเภาอีไทย
ใบตะเภาใบตะเภา
แล้วก็มี
กูว่า
เขาเรียกว่าใบกระเพราใบกระเพราอีปอบ
ใบกระเพราหญิงกระเพรา
เปรี้ยวครับ
มีหัวหอมกระเทียมค่ะยังมายังอยู่ ยัง
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วค่ะ
นี่หอดข้าวคั่ว
ข้าวคั่วครับ
ผมเปรี้ยวสักก็พอมาตับเชียง
เอา
ได้ค่ะ
ห้ามครับ
โอ้ อ้าวโบกหน่อยมือโบกหน่อย เอาสาเทียสาเทีย
จากกูไปซอย
กินบ้าง
เอาเมื่อสักคุยใช่ปะ
ตายเลย
เอาสากกูอีไทย
ใช่ จากไปเห็น
มาฟักแมมดอก
ขากู โอ้ย กูยาน
มาฟักแม่มันดอก ยังหายังกับบ่เห็นอีปวก
มาเลยจ้ามาแล้วโอ้ย
เออ
ไอ้นู่นเป็นอย่างโอ้ย โอ้ยแม่เดี๋ยว
มาพี่มาพี่มาพี่ มึงหันหน้าพี่มึงหันหน้ามาพี่ มาพริกมาพริก
ตังยังบักพริกบักพริกเอาพริกเสียมา
กระเทียม
กระเทียมโอ้ยยังกว่ามา
โอ้กบกบกูจองข้าวโอ้ย
พริกเสียเสียเลยนะฮะ
มาโลด
เอาเงินไป
กูในกอดไม่ช่วยกู
กูเบาเล่น
โอ้ดิ
ตามไทยตาม โอ้
ฉันก็อยากผัดกบเนาะ
ออกเบิดแล้วออกเบิดแล้วนั่น
เป็นยังไงสีต้มสีต้มยกให้ผัดกบผัดกบอยู่
ผัดแล้วเนาะกูจะกินผัด โอ้ เลิศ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 
โอ้ย
แต่ปูปูอยู่ใส่พุ่งมันอ่ะ
เป็นไงเดี๋ยว
แน่ก็มึงนี่แหละไทย
เปลี่ยน
โอ้ เอ็ดเปิดเอิดเปิดอยู่
โอ้
หญิงไทย อีไทย ข้าวโพดอยู่พี่
เนี่ย
มันสับข้าวโพดอยู่พี่
โอ้ยปอบเลย สำคัญจะขวางเนาะ เอาละเอาละ
มุน
หมุนไป
เว้ย
ตกใจกูผัวเนี่ยฮะ
เนี่ย
โอเค
มันได้แท้เป็นผัวกับเมีย
ช่างดีเลย
มันได้แท้สู้เป็นผัวกับเมียกันหมดเลย
โอ้
เนี่ยมือกล้องผม
โอ้ กบนรก
ไป
นี่แหละค่ะมากบนรกพี่น้องตายไปกันสิไปเป็นจังสี่ละผู้ใดเฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมเด้อ
Oh no!
กูถ่าพี่เมียเลย นั่นเลยกูสิได้กิน ว้าวสุดยอดสุดยอด
ครับ
อุ้ยปากติด
เป็นไดเป็นได
อุ้ยไม่
เอาแบบไม่
โอ้ จากกบตัวใหญ่ๆพี่น้องคือเหลือแข็งยังอยู่บ้านนี่
พัดกบ
โอ้
ขั้นฟักคนที่บ้าเขาตัว บ้ามันเป็นกบ
เทน้ำมันเทน้ำมัน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
The fuck the fuck
มึงฟังกูมึงฟังกูอีซี
เออ โอ้ สวยงามสวยงาม ตึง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 
ไปกินลำถาน
เออ อาติเธอ มัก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 
เอาไว้เอา
อุ้ยกูน้ำลายไหลกูน้ำลายไหล
รอดรอด
พ่อกับพัดกับพ่อกับพัดกับพ่อกับไล่ไหลน้ำได้ไหล
แสบแสบแน่นอน
จ้า
แต่หมดจะสิมากินสูบางแน่บุญ
เกิดเลยครับพี่น้อง คนอยากพัดกบผมเห็นให้กินครับอยาก
จวดพี่น้องจวดจวดจวดอีนี่สุดยอดสุดยอด
อยากครับผม
แซ่บเว้ยหลุด
ร้อนเซ็ตกล่องเซ็ตยังงงกันไรมาค่ะ
อีเสีย มึงไหวใช่ปะ
ไปกันเนี่ยไปกันเนี่ยจ้า
ทอดกะเพรากรอบ
ว้าว
มึงโง่จากไม่กูละสี
จันทร์ค่ะ
มึงกับบ้าง
โอ้หลังเด็ก
แม่ใส่ล่าง
เลี้ยงไปได้ไหม
ล่างจานล่างถ้วยกับล่างจักเดีย
นี่กูว่าจะดังควนจะดังควน
ยังไฟจ้า
ลง
โอ้
เอาลงเบิดบ่ได้ เบิดบ่
ไปเลย เดี๋ยวกูไม่ได้มาควร
ควรแน่ละควรแน่
กดไอ้คนนะ
ไม่ได้มาควร
จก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 
อ๋อเอ๊ะ
เฮ้ยพักกันเปลี่ยนเนาะ
พัดพี่น้องพัดจวดจวด
โอ้ยหอมเดี๋ยว
โอ้โหสวัสดี
โอ้ยกูอยากกูไม่ได้กินง่าย
สร้างไหนเลย ซอส
หอยยังคะ
ไม่มี
อยากกูมัก
น้ำแปลกจับดิ
เอ้าแปะไว้แห้งแล้วเซฟไอ ว้าวโอ้
บริสุทธิ์ครับ
ใส่ลูกเนาะ
อีเสียตาดูเสีย
ใส่ยังอีก
จานป่ะมันเป็นจานนี่จ้า
นึกว่า
ว้าว
ไม่ใช่แม่งานยี่ติ๊ก
น้ำซุปห่อปะ มึงอย่าล้มเด้อล้มอย่าลุก
ที่มันอยากเนี่ยกูไม่อยากกูที่นี่ก็ได้
โอ้กูก็เป็นเต็มกินอยู่บ้านละสู กินได้อยู่วะฮะ
อยาก ที่ไม่ได้กระโดดกินนะเจ้าน่ะไม่บอกเจ้าอยาก
ว้าว
โอ้มือหมื่น อะไรมือหมื่น
มือหมื่น
มือหมื่น
ซีดลงไปซีดลงไปพี่น้องใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อยพี่น้อง
ตัวเลยพี่น้อง
จ้าจ้าน้ำตาลน้ำตาลมาเร็วมาเร็ว
มาไปมาไป
โอ้ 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 โอ้กูว่ามันเสียมวยกระสุน
เด้า สวนนี่แหละไม่ได้กินต้มไม่ได้กินผักนี่แหละสวน
เฮ็ดให้อีกินแน่
สวน
อยากกินว่ะ น้ำตาลมากเลยน้ำตาลนั่น อย่าใส่หลายหลาย
สู้สู้
มันสิเป็นอัน
สู้เจ๋สู้
ฮะ
สู้สู้ไปเลย
สู้มานั่งไอ้
สู้รถสู้รถ
เอาแม่ใส่มัน
ชี้ปืน
เดี๋ยวกูเอาแบบเทียนๆหน่อย
เส้นอีกแล้ว
นั่นนั่นเฮียเฮีย
โอ้ย
ไม่บอก
เด้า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 เนี่ยเด้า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  โอ้ยเป็นเจ๋งไหม
อุ้ยใส่หอยกูพร้อม
เสียงยิ่งหน่อยนะเนี่ย ก็ต่อจากแรกเลยนะ
ไรคุณเอื้องสตอจากไรคุณเอื้องค่ะสนับสนุนโดยไรคุณเอื้องจากอำเภอหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์โอ้ยกินบ้านกันเลยสู
เอาจะดักวะ
เอาจานขึ้นสีหน่อยเลยสี
เอาจานดีกว่า
หน่อยจานหน่อยผมทำไม่มัน
จานอยู่โต๊ะโต๊ะรับแขกมาหน่อยเด้อ
สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เครื่องปรุงรส
โอ้โห ใส่หน่อยแสบหน่อยใส่หลายแสบหลายพี่น้องโอ้โอ้โอ้ โอ้ พอแล้วพอแล้ว
เสียงด้วยเดี๋ยวเขาจะเอาถั่ว
โอ้ ไม่คิด
แสบวะ
แสบวะเย็น
แสบวะ เอาแสบวะ
พอแล้ว
เออ บ้านละ
ว่าจะมันอยู่
แสบได้แล้วหัวตำโบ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 
เอาจัด หันหัวออก5 คลิป 6 คลิป
จัดกบจัดกบล่ะจัดกบหิวแล้ว สิบจักบาทได้ละสิบจักบาทโอ้ย อ้วนกุ้มพี่น้องเอ้ย
เร็ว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 
นี่เราอยู่ในนรกใช่ไหมกบนรกกบนรก เอาเขาสีบ้ากบนรกสมบัติ ยังมัน หนักเลย
โอ้ยดูบัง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  โอเค จ้า
ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใส่กดแชร์ มันกบแบบ เทือนเทือน
ซับตะไคร้แล้วใบมะกรูดได้เลย
เทือนจ้าเทือนบอกว่าเทือนเทือนนะ
เอาอีนี่
เดี๋ยวหัวตำไม่อีกว่าเทียนไหล เสียมเสียม
จ้า
ไปซิมอีกบ่
นั่นเอาตอนบักกันข้าวโพดให้มันซิม
เดี๋ยวไปเข้าใจใส่แบบ บ่คือหมูคือบ้านคือเมืองเขาด้วยมึงใส่เป็นบ่ ถือกูซะเนาะถือกูซะเนาะ
จ้า
จัดไป
ใบตะเภาจ้าใบตะเภากัน
ใบตะเภา
ไปตะเภา
ใบตะเภา นัวนัวตีบักคักดิ โอ้ยแล้วทัว
แล้ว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 คุณได้แล้วครับโอ้ย
จะไม่น่าทุกจานแล้วจานไหนเรากูจะได้กิน
มาเบิ่งมาเบิ่ง เดี๋ยววันนี้แล้ว
เออวัดปลาเนี่ย ปลาติโท ว้าว เอากระเพรากระเพราเอาบัมบัม
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ว้าวหญิงไทย
ครับพี่น้อง พวกเทียนติดตามไปเนี่ยครับผัดกบ
กบนรก
กบหน้ารกกบหน้ารก ฝากติดตามไปด้วยนะครับด้า ทางช่อง YouTube Channel นะครับ
อีสานเตอร์ Channel
และ Facebook แฟนเพจนี่
อีสานเตอร์แฟนเพจกบกับกบโพดกบเหลือพี่น้องเอ้ยมึงเสกกูกินเป็นตัวแบบนี้ประมาณนี้
นี่แหละผัดเทือนผัดเทือน
เถื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวซิมเบิ่งมาเด้อบ้านเด้อ
ขอแจกตัวข้าวเลยกูข้าวมาเนาะ
มันเดี๋ยวลงที่ไหน
พัดยัง
อยู่ซึม
กบนรกขึ้นมาข้าวอวย
ใส่แล้วครับข้าวอุ้ย
แบบไม่นะ
เอาแบบไม่ไหม
แจกข้าว
นั่นนั่น
ใบกินไหมใบ แซ่บครับ
แซ่บอุ้ย
เยี่ยมเลยเยี่ยม
เลิศเลิศเลิศ ของดีๆมันต้องมีอย่างนี้นะคะ เลิศ
เยี่ยมไป เยี่ยมไป
แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆถ้าอยากเบิ่งคลิปดีๆ ของผมเข้าจากสี่พี่น้องฝากกดติดตามในเด้อพี่น้องทางช่อง YouTube ค่ะอีสานเต้ย Channel พร้อมด้วย Facebook นะคะอีสานเต้ยแฟนเพจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้กับพี่น้องเด้อ
จะสวยประจำแบบมีสไตล์ ความหักเมื่อมันไม่โอเคก็จะเทจะเทละไม่หนักหัวใจสวยเลิศเฉิดมีสไตล์สวยเลิศเฉิดมีสไตล์สิลบอ้ายจากใจละให้มันเกียงมินลิน ฝากพี่น้องในเด้อค่ะเด้อกดติดตามให้แรงแชร์แรงใจค่ะทางช่อง YouTube อีสานเตย Channel พร้อมทั้ง Facebook ค่ะอีสานเตยแฟนเพจเนาะค่ะช่วงครัวเถื่อนค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย แซ่บ แซ่บโว้ย